สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับอีสานออนทัวร์เช่นเคยค่ะทุกคนค่ะทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ได้ออกมาไลฟ์สดชี้แจงแล้วนะคะ ล่าสุดนี่เป็นประเด็นอยู่เยอะแยะมากมายค่ะ ที่บอกว่าได้รับสินค้าจากแบรนด์สบู่แบรนด์หนึ่งค่ะ คุณผู้ชมค่ะแต่ว่าเจ้าของแบรนด์ได้ออกมาโพสต์นะคะ บอกว่าบ่มีความรับผิดชอบหรืออหย่างประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้นะคะ ทางอีสานออนทัวร์สิจับประเด็นตรงนี้มาเว้าให้พี่น้องฟังค่ะ เพราะว่าทางบอสบิ๊กเองนะคะ ก็บอกว่าเดี๋ยวสิออกมาชี้แจงนะคะ ให้ทุกคนใจเย็นๆค่ะ คุณผู้ชมคะแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ได้ออกมาไลฟ์สดนะคะ พร้อมกับน้องสาวค่ะ นั่นก็คือคุณโกกินั่นเองค่ะ นี่นะคะ ล่าสุดเมื่อคืนนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ นี่นะคะ ล่าสุดเมื่อคืนนี้เลยค่ะ พร้อมกับน้องสาวนะคะ นั่นก็คือคุณโกกินั่นเองค่ะ คุณผู้ชมค่ะแล้วก็นี่นะคะเป็นเพจอรรถรสค่ะได้ออกมาโพสต์นะคะ แล้วก็ชี้แจงนะคะ เรียบเรียงคำพูดที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้พูดในไลฟ์สดเมื่อคืนนี้ค่ะ นี่นะคะ เป็นโพสต์จากอรรถรสค่ะ คุณผู้ชมค่ะบอกว่ามาแล้วผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ออกมาพูดแล้ว หลังจากมีประเด็นดราม่าที่ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นไปรับงานสบู่เจ้าหนึ่งค่ะ ที่เคยมีประเด็นมาก่อนจนทางฝั่งเพื่อนรักของฉันไม่พอใจนี่นะคะ ทางฝั่งผู้ใหญ่บ้านบิ๊กนะคะ เลยออกมาไลฟ์สรุปชี้แจงตามนี้ค่ะคุณผู้ชมคะ ก็คือเหตุผลที่หนึ่งนะคะ ด้วยความที่งานเยอะซึ่งก่อนจะรับงาน เขาก็เช็คสินค้าก่อนเสมอค่ะ ทั้งเลขที่จดแจ้งความปลอดภัยต่างๆค่ะ แล้วก็งานนี้เราไม่ได้รับโดยตรงนะคะ เป็นงานเอเจนซี่ที่จ้างงานเราบ่อยๆ ส่งงานมาให้ซึ่งเราตรวจสอบสินค้าก่อนเสมอ แต่ในส่วนตัวของเจ้าของเราไม่ได้ตรวจสอบค่ะ แล้วก็ทางสัญญาตัวนี้ค่ะ เราได้มีการปรึกษากับเจ้าของแบรนด์แล้วนะคะ รวมถึงทีมทนายของเราขออนุญาตระงับสัญญาตัวที่โพสต์ลงระหว่างตัวเรากับแบรนด์สบู่ค่ะ ทางฝั่งผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าคือสบู่เขาใช้ดีอยู่แล้วนะ แต่เราไม่อยากให้เขามีผลกระทบ ตอนนี้สัญญายังไม่มีผลบังคับใช้ จริงๆ สัญญาจะมีผลบังคับใช้วันที่ สิบ มิถุนายนค่ะ ต่อไปทางฝั่งตัวเรานะคะจะสกรีนสินค้าให้ดีกว่านี้ ด้วยความที่ว่าตอนนี้มันมีสินค้าติดต่อมาเยอะ รวมถึงรายการนักข่าว แต่พอ เอฟ ซี มาแนะนำเรายินดีรับฟังและปรับปรุง ในส่วนข่าวของเขาคือทางฝั่งเราไม่เคยทราบข่าวอะไรมาก่อนเลย อยากบอกว่า แต่สิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะไม่ทำร้ายสินค้า ไม่ทำร้ายเจ้าของแบรนด์ และไม่ทำร้ายตัวเราเองค่ะ เราขอไปคุยกันหลังบ้านก่อนนี่นะคะ แล้วถ้ามีคนมาว่าเราห่วงแต่งานรับแต่เงินไม่เช็คอะไร อยากบอกว่าเราเช็คทุกอย่างแบบซุปเปอร์เช็คเลย ในเรื่องความปลอดภัยสารสกัดต่างๆ ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้ตอบเลยว่าถอยแน่นอนแต่ขอเวลาเคลียร์ก่อนเพราะมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาแสดงความเป็นห่วงเราเข้าใจที่เข้ามาคอมเมนต์มาเตือนเพราะเขารักเราเป็นห่วงเรานี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นโพสต์นะคะจากอรรถรสค่ะ ทางแบรนด์สบู่ค่ะได้ออกมาชี้แจงแล้วก็ออกมาโพสต์คือกันค่ะพี่น้องคะ โดยที่ก่อนหน้านี้นะคะที่แบบว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะออกมาไล่พร้อมกับน้องสาวค่ะพี่น้องคะทางผู้ใหญ่บ้านทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะก็ได้บอกว่าขอยุติสัญญาลงแล้วนะคะแต่ว่าสินค้าสบู่นะคะของแบรนด์นี้ถือว่าใช้ดีเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านนะคะได้ออกมาพูดบอกว่าใช้ดีแล้วค่ะเพราะว่าได้อ่าลองใช้เองแล้วก็ดูสารสกัดคือถ้าอ่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะจะรับสินค้าตัวใดคือจะลองใส่ก่อนนะคะพี่น้องค่ะทางน้องสาวก็ได้ลองใช้เหมือนกันก็ใช้ดีนะคะคุณผู้ชมค่ะใช้ดีแล้วก็บ่ได้มีแพ้นะคะไม่ได้แพ้แต่ ไม่ได้มีอาการแพ้แต่อย่างใดก็คือใช้ดีแหละแต่ว่าหลายๆคนน่ะบ่เห็นแบบว่าออกมาพูดออกมารีวิวรับงานไว้นะคะแต่ว่าจังใดนะคะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็คือแบบลองใส่แล้วนะคะพี่น้องคะด้วยความที่หลายงานหลายอย่างนะคะพี่น้องคะก็เข้าใจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อยู่นะคะก็ได้ออกมาไลฟ์สดชี้แจงแล้วบอกว่าขอยุติสัญญานะคะคุณผู้ชมคะนี่ค่ะเป็นโพสต์นะคะจากเจ้าของแบรนด์นะคะบอกว่าขออนุญาตชี้แจงเรื่องแบรนด์สบู่นะคะก็คือแบรนด์นี้ไม่เคยมีประวัติเสียค่ะสองนะคะรูปแบบธุรกิจไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ค่ะสามปัจจุบันส้มทำหน้าที่ดูแลทีมขายและติดต่ออินฟลูเอนเซอร์ให้กับแบรนด์เท่านั้นส้มถอนตัวจากการเป็นผู้ผู้บริหารได้สักพักแล้วเพราะมีบุคคลที่เหมาะสมกว่ามาทำหน้าที่แทนนะคะแล้วก็สี่ค่ะที่ส้มเคยมีคดีในปีหกสิบร่วมกับโรงงานคดีสิ้นสุดแล้วอีกทั้งส้มและโรงงานก็ได้รับผิดชอบตามคำ ตามคำสั่งศาลครบถ้วนผู้ที่ไม่ได้รับเงินเยียวยาต้องติดต่อหาบุคคลที่ได้รับเงินแทนทุกท่านค่ะนี่นะคะ เชื่อว่าด้วยระยะเวลาของคดีมันยาวนานหลายปีจึงมีหลายท่านไม่สามารถติดต่อแม่ทีมเพื่อรับเงินได้ซึ่งเรื่องนั้นส้มไม่สามารถเข้าไปก้าวก่ายได้เลย ส้มมีการวางแผนที่ศาลเพิ่มด้วยนะคะหามาได้เท่าไหร่ก็เอาไปวางไว้ทั้งหมดซึ่งศาลได้ออกหมายให้ผู้เสียหายไปรับเรียบร้อยแล้วตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาส้มทำงานอย่างสบายใจเพราะไม่ได้รู้สึกว่าติดค้างใครเพราะให้ไปทั้งหมดที่มีเพื่อรับผิดชอบในส่วนที่ส้มไม่ตรวจสอบโรงงานให้ดีก่อนที่จะสั่งผลิตค่ะคุณผู้ชมคะ นี่นะคะทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะก็ได้ออกมาบอกอีกนะคะก็คือโพสต์ของอ่า จากบุคคลท่านหนึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะออกมาโพสต์นะคะบอกว่าผู้ใหญ่บ้านบิ๊กนะคะเราโอเคทุกเรื่องนะแต่รับงานกับส้มตีชดาหรือส้มเมจิสกินเราขอถอยเด้อหนีจากฝนธนสุนทรมาหาน้องบิ๊กต้องมีตำหนิแล้วแหละ ขอโทษ เอฟ ซี ทั้งสองฝ่ายด้วยนะคะเรารับพวกฉ้อโกงไม่ได้จริงๆขอจบสงครามที่เหลืออยู่ให้ไปต่อที่กฎหมายนี่นะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นทางเพจอรรถรสนะคะได้นำโพสต์นี้มาลงค่ะแล้วก็มีการอ่า เรียบเรียงคำพูดนะคะของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะกับน้องสาวก็คือคุณโกกิค่ะเรียบเรียงคำเว้านะคะระหว่างที่ชี้แจงผ่านไลฟ์สดค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็มีการเรียบเรียงนะคะแล้วก็แคปโพสต์นะคะจากอ่าผู้บริหารนะคะแบรนด์สบู่ค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ได้ออกมาโพสต์นะคะแล้วก็ชี้แจงให้ทุกคนทราบตามนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เป็นกำลังใจค่ะให้ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะเขากับเข้าใจเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอฟ ซี ต่างก็เข้าใจแล้วก็ให้กำลังใจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะตอนนี้ก็คือแบบยกเลิกสัญญาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องคะก็อยากให้ทุกคนเข้าใจจุดๆนี้เนาะค่ะพี่น้องนี่นะคะแฟนๆก็ร่วมแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากๆนะคะบอกว่าเป็นกำลังใจให้ทางบอสบิ๊กเนาะค่ะ นี่นะคะสกรีนสแกนช่วยอ้ายน้ำเด้อคนคนข้อมูลคนคนข้อมูลเชิงลึกช่วยกันนี่นะคะชื่นใจที่สุดเพราะเป็นห่วงมากๆเหมือนกันค่ะ อย่าดูแต่รายได้ที่เขาจ้างต้องดูสินค้านั้นว่ามันกระทบต่อคนหมู่มากไหมมันส่งเสริมเราหรือทำลายชื่อเสียงเรานี่นะคะ ก็เป็นแบบนี้ก็เป็นแบบนี้ไงจะไม่ให้รักได้ไงคะนี่นะคะก็คือทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยก็คือ แกเป็นคนที่ละเอียดนะคะคุณผู้ชมค่ะเวลาสิรับสินค้าอย่างต่างๆเนี่ยคือลองใส่เบื้องก่อนแล้วก็เช็คที่มาที่ไปให้ดีว่าสินค้าแบรนด์นี้นี่มาแต่ไสผลิตจังใดนะคะพี่น้องคะสารสกัดมีอีหยังแน่แล้วทางแบรนด์เนี่ยมีการขายส่งหรือเฮ็ดสินค้าผลิตออกมาแบบใดรูปแบบใดนะคะพี่น้องคะก็คือทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็เช็คอย่างละเอียดอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะคุณผู้ชมคะก่อนที่สิรับงานอีหยังต่างๆเนาะค่ะก็เป็นผลดีนะคะต่อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะในเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมคะ ยังไงนะคะก็เอาใจช่วยนะคะทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยละกันค่ะ แล้วก็ขออนุญาตนะคะอัปเดตคิวงานของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกสักเล็กน้อยค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อวันที่ สิบ พฤษภานะคะชลบุรีว่าไงยกช่อฟ้าศาลากลางประเรียนวัดเนินเบนบุญญารามนะคะแหลมฉบังค่ะศรีราชาชลบุรีค่ะคุณผู้ชมค่ะสี่ทุ่มนะคะถึงเที่ยงคืนนะคะไปเจอกันได้นะคะทางค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกค่ะคุณผู้ชมค่ะไปให้กำลังใจนะคะไปม่วนนำกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่นะคะ แฟนคลับก็รอชมรอติดตามนะคะสำหรับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกค่ะบอกว่าให้กำลังใจบอสบิ๊กนะคะเพราะว่าตอนนี้ถือว่าเป็นค่ายเพลงน้องใหม่ที่มาแรงมากๆนะคะเพราะว่าสิหยิบจับทางใดนะคะตอนนี้ก็คือปังมากๆนะคะเพราะว่าทางน้องๆในค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกค่ะทุกคนค่ะมีแต่คนมีฝีมือนะคะพี่น้องพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆนะคะก็ยินดีกับบอสบิ๊กด้วยละกันนะคะ ก็เป็นกำลังใจนะคะให้ทางค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกด้วยละกันค่ะส่วนใครนะคะที่อยู่ชลบุรีวันนี้ก็ไปเจอได้นะคะสำหรับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกค่ะ นี่นะคะทางบอสบิ๊กค่ะได้มีการโพสต์เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะบอกว่าโตเกียวมิวสิก อี พี สิบสาม กลุ่มปิดได้คนเขียนบทมาดีกรีเขียนบทให้ละครทีวีเรื่องดังเห็นบทแล้วโอ๊ยสนุกมากเอาดีๆนี่นะคะค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกค่ะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าบอสบิ๊กเนี่ยเฮ็ดอีหยังก็คือแบบเฮ็ดดีแล้วก็เฮ็ดปังแฮงนะคะพี่น้องค่ะล่าสุด อี พี สิบสาม ค่ะใครที่ยังไม่ซื้อบัตรนะคะรีบติดต่อซื้อบัตรจับจองไว้เลยค่ะกลุ่มปิดนะคะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่า มีการลุ้นแน่ๆค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าดีกรีเขียนบทให้ละครทีวีค่ะพี่น้องค่ะติดตามกันได้เลยนะคะกับทางค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกค่ะ ส่วนวันนี้นะคะทางอีสานออนทัวร์ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตนะคะเดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยค่ะก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะคะทางช่อง YouTube อีสานออนทัวร์ค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ